เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ Iron คอท วันนี้เราอยู่ในเกม European War สี่ Napoleon ครับผมนะโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ยากที่สุดของค่ายนี้แล้วนะครับก็ผมก็ได้ไปเล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้อัพลงอัปเกรดอะไรไปค่อนข้างจะเยอะนะก็ตอนนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมด Conquest เป็น Holy Roman Empire เพื่อที่จะหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวละครพิเศษนะครับเป็นนายพลบอกเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยมีตัดต่อเยอะแน่นอนนะครับผมนะอืม รอบนี้ผมจะเริ่มทำคลิปแบบมีคุณภาพแล้วนะครับอืม ก็ ดูจากแผนที่ของเรานะครับจักรวรรดิ Holy Roman Empire หรือว่าถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงตัวนะครับมันจะแปลว่า จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับผมนะอือโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะจักรวรรดิโรมันธรรมดาไม่พอนะครับต้องโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก็นายพลของผมนะครับดูดูก็รู้นะครับว่าแฮกมา <laughs> ดูดูก็รู้แม่ก็ปล่อยให้มันได้หาทำมาหากินกันบ้างนะครับ ก็ ที่ผมมาเล่นนี้ผมจะมาปลดล็อกนะครับเจ้าหญิงที่มีชื่อว่าโซเฟียครับผมนะอ่าเป็นของรัสเซียซึ่ง วิธีการปลดล็อกนะครับก็คือเล่นในโหมด Conquest ให้จบก่อน turn ที่หกสิบเอ็ดนะครับอ่า แล้วก็เลือกเป็นของยุโรปนะครับตอนจบ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่าซึ่งผมก็จะลงสลับไปกับ Age of Civilization สอง นะครับอืมถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมจะลงคลิปยังไงนะครับอืม ก็ตามประวัติศาสตร์แล้วตอนนี้ก็เกิดสงครามนโปเลียนอยู่นะครับตอนนี้นโปเลียนก็กำลังขึ้นมามีอำนาจช่วงใหม่ๆนะ เราก็เลยถือโอกาสในครั้งนี้ครับบุกฝรั่งเศสแม่งเลยนะครับเอาไอ เอามันไม่ให้ได้ตั้งตัวนะครับอืมเอามันให้ตายนะครับ เอามันให้ตายพวกเนเธอร์แลนด์พวกเบฝรั่งเศส โอ้โหไม่ตายอ่ะ โอเคส่วนทางตอนเหนือนี่ก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเยอะเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผม พูดอยู่เนี่ยผมอัดก่อนแล้วค่อยพากย์นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> มันก็อาจจะไม่ตรงไม่ตรงหน่อยนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าขี้เกียจแบบว่าอัดไปด้วยแล้วก็พากไปด้วยไงแบบ นะครับมันจะดูแบบน่าเบื่อน่าเบื่ออย่างไงไม่รู้นะครับตัดต่อออกมาก็ดูไม่ค่อยสนุกนะครับเออตัดต่อตัดตู่อะไรตัดต่อออกมาไม่ค่อยสนุกนะครับ โอเค ก็ดูจากกองทัพของเรานะครับกองกองทัพของเราเนี่ยเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ ทางใต้ถึงแม้ว่าจะรบกับออตโตมันนะครับแต่ว่า จักรวรรดิออตโตมันก็สู้เราไม่ค่อยได้นะครับอืมเราแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะเนี่ยในยุคนี้ เขาว่าเล่นเป็น Holy Roman Empire นี้เล่นง่ายที่สุดนะครับง่ายกว่าฝรั่งเศสอีกนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาพูดถูกหรือเปล่า แต่ว่าก็ลองมาเล่นดูนะครับผมไม่เคยเล่นโหมด Conquest จนจบนะแต่รอบนี้ผมจะเล่นจนจบให้ได้นะครับอืม เพราะว่า มันเป็นเกมที่ยาก แล้วผมก็สนุกกับเกมนี้นะครับเพราะว่ามันยากนั่นแหละ โอเคมันเป็นเกมแนววางแผนที่ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมาละนะครับ อ่า ไปครับต่อครับ อู้ฝรั่งเศสมันจะเอาคนไปยกพลขึ้นบกที่อังกฤษว่ะท่านผู้ชม ถ้ามันยกพลขึ้นบกที่อังกฤษได้นี่ <laughs> โอ้โห เอ็ม วี พี เลยนะ มึงจะโคตรเทพเลยนะ แม่ เราก็ต้องทำการตีเนเธอร์แลนด์ต่อไปนะครับเนเธอร์แลนด์นี่ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเขาโดนเอ่อฝรั่งเศสบุกด้วยเหรอวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆก็คือนโปเลียนนะครับสามารถปราบจักรวรรดิ Holy Roman Empire ได้ถึงเอ่อมากกว่า สี่ครั้งอ่ะประมาณสี่ครั้งนะครับปราบ Holy Roman Empire ไปสี่ครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายครับเราชนะเออเราก็เลยได้ดินแดนทั้งหมดกลับคืนมาสรุปนโปเลียนบอกกูสู้ไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องจัดการโปแลนด์นะครับโปแลนด์ โปแลนด์ก็มีฐานค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็โดนล้อมจากทุกที่ทุกทางนะก็มีปรัสเซียบ้างมีเราบ้างแล้วก็มีรัสเซียด้วยนี่ครับ ก็ถ้ายังรอดนี่ ก็ต้องถามเลยแหละครับว่าคุณใช้คาถาอะไรนะคุณห้อยอะไรคุณถึงรอดนะครับ โอเค อืมทางใต้ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะเพราะว่าจักรวรรดิออตโตมันเนี่ยเขามีดินแดนที่แบบว่ากว้างใหญ่มากเลยนะครับ อืมแล้วดูครับ ทหารแม่งเมื่อกี้ตีกันไม่ make sense เลยผมตีเข้าสิบสองเขาตีเข้ายี่สิบสอง มันอะไรกันครับท่านผู้ชม อืมต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยในโหมด Conquest ไม่มีการแบบ ไม่มีการอัปเกรดนะอ่า มันจะอัปเกรดแค่โหมดแชมเปญเท่านั้น ซึ่งพูดตามตรงผมผมก็ยังเล่นไม่จบหรอกครับมันยากชิบหายเลยอันนี้ขนาดโปรไหมเนี่ย ถ้าไม่โปรนี่มันจะเล่นผ่านสักด่านปะเนี่ย โอเคตรงนี้ก็ โจมตีไปครับป้อมของอ่า อิตาลีนะครับ ก็ตีเข้าไปนะครับอืม ดูจากแนวรบตรงกลางนะครับแนวรบตรงกลางนี่ตามประวัติศาสตร์แล้ว ฝรั่งเศสยกทัพบุกเข้ามาแพ้เรานะ เออที่ฝรั่งเศสชนะนี่คือไอการรบทางตอนใต้นะครับซึ่งนำโดยนโปเลียนของเรานี่แหละนะครับนโปเลียนนะครับความจริงเขาอ่านเรียนนะแต่ผมอ่านเรียน มันแบบติดปากดีนะครับ โอเคไปต่อทางด้านเหนือเลยดีกว่านะ จักรวรรดิ Holy Roman Empire ของเรานะครับเอาละถึงตรงนี้ก็เข้าตีแม่งเลย ดูที่เข้าป่ะ ป้อมครับ มันต้องตายแล้วอย่างนี้เรียบร้อยไอ้ป้อมนี้โอเคป้อมแตกครับผมนะ ป้อมแตกตู่แตกหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้อมแตกแล้วนะครับ โอเค ทางใต้นี้ป้อมเปป้อมอันนี้ยังไม่แตก ค่อนข้างจะเหนียวเลยเนี่ย ดูดิ เข้าสี่สิบสามยังไม่แตกครับ แตกยังไงเข้าอีกยี่สิบโอเคครับแตกแล้วป้อมทางอิตาลี ตรงนี้ก็ล้อมเข้าตีครับ ทหารของจักรวรรดิออตโตมันโดนโดนกองทัพของไอ้จักรวรรดิโรมันล้อมนะครับ จักรวรรดิโรมันของเราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะสหายเอ้ย ถ้าเรากลับมายิ่งใหญ่ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นจนชนะนะ นะครับผมเออแล้วก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเล่นให้มัน เอ่อก่อน turn ที่หกสิบเอ็ดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะยากอยู่เลยนะครับเกมนี้ อ่าถ้าพูดตามความเป็นจริงมันค่อนข้างจะยากมากเลย นะครับผมแล้วมาดูโปแลนด์ครับโปแลนด์นี่เขาป้องกันหนาแน่นนะ แต่ว่าเขาก็มีจำนวนน้อยกว่าเราหลายเท่านะครับถ้าชนะได้นี่ก็สุดยอดแล้ว นี่ผมพูดถึงโปแลนด์มากี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ปืนใหญ่ของอ่าฝรั่งเศสนี่ก็สุดยอดนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ อ่าพัฒนารุ่นใหม่นะครับเป็นจรวดอะจรวดที่สามารถยิงยาวได้หนึ่งกิโลเมตรนะครับมันมีนะมันมีนะสมัยนั้น ก็ว่ากันว่าอ่ากองทัพอังกฤษนะครับใช้จรวดรุ่นนั้นเนี่ยในการโจมตีพม่าด้วยนะอืม อ่าเราลองดูจากสงครามในความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเรารบกับกับไออันนี้จริงๆอ่ะมันจะเสียเงินมากขนาดไหนท่านผู้ชมว่า โอ้โหคือไม่ไม่แค่ต้องพูดเรื่องเสบียงนะเรื่องแบบชุดเกราะเรื่องดงเรื่องดาบเรื่องแบบว่าอาหารม้าอะไรโอ้โหมันต้องใช้อย่างเยอะแสดงว่าคนสมัยก่อนถ้าเขาจะทำสงครามกันนี่กษัตริย์ต้องรวยแบบรวยโคตรๆอ่ะเออแบบมันต้องรวยขนาดไหนแบบหืมมันต้องรวยสุดๆอ่ะมันถึงจะแบบจัดกองทัพได้อ่ะนะ อย่างเช่นแบบจัดกองทัพมาแสนหนึ่งเนี้ยโอ้โห แค่ค่าชุดเกราะค่าอะไรมันก็เยอะแล้วใช่ไหมครับอืม แล้วพอมาก็เป็นปืนใช่ไหมปืนนี่ก็ใช้อย่างเยอะนะครับ โอ้แล้วแบบถ้าจะทำสงครามนี่แบบต้องเสียเงินไปเยอะมากๆนะครับอืมอย่างสงครามอังกฤษกับอ่าพม่านะครับอังกฤษนี่ก็เสียเงินไปถึง ห้าหมื่น ล้านบาทสมัยนี้เลยนะ อ่า ห้าหมื่น ล้านบาทสมัย สมัยนี้ถือว่าเยอะไหมท่านผู้ชม แค่ฟังนี่ก็เยอะมากเลยใช่ไหมครับเออชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้หรือเปล่า แต่ที่แปลกคือมันมีคนได้นะครับก็คืออ่ากษัตริย์นั่นเองครับผมนะกษัตริย์กับราชินีโอ้โหแบบรวยจริงๆนะครับรวยจริงๆโอเคนะครับ turn ต่อไป ทหารฝรั่งเศสนี่เขามากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ยอันนี้ขนาดผมจัดการไปตั้งเยอะแล้วนะแนวรบตรงกลางเนี่ย อืมเขาก็ยังมากันเยอะอยู่นะเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราจะลงไปที่คอนสแตนติโนเปิลให้ได้นะครับ เราจะไปเอาศาสนาคริสต์กลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคหลังจากกลายเป็นอิสลามมานานออตโตมันนี่จะกลายเป็นคนป่วยแห่งยุโรปสมชื่อแน่นอนครับผมนะถ้าได้รบกับผม โอเคนะครับ ทางตอนเหนือก็ เดี๋ยวเลื่อนทัพไปสู้รบกับโปแลนด์ต่อนะครับ โปแลนด์นี่ค่อนข้างจะอึดถึกทนนะครับ อืม อึดถึกทนจริงๆ แบบว่าสุดยอดแบบแบบ จะพูดหน้าด้านก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเก่งเกินจะพูดคำนั้นนะครับ คือแบบสุดยอดจริงๆนะ สุดยอดจริงๆ โอเคครับ เอ่อ ตีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้ายึดอัมสเตอร์ดัมครับผมนะ เมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์นะครับผม เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์กับฮอลแลนด์นี่เป็นชื่อเดียวกันนะ ถ้าใครไม่รู้ก็ อ่า เป็นถือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับผม โอ้โห พากมาถึงตรงนี้แล้วเจ็บคอใช่ไหมเลยต้องดื่มน้ำสักหน่อยละ สดชื่นไหมล่ะ อืม โอเคนะครับ มาพากต่อ เอาล่ะ ตอนนี้ turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ นโปเลียนมันยึดเกาะทางใต้นั้นได้แล้วเว้ย เฮ้ย ถ้าจะไม่ผิดนะมันเกาะ เอ่อ มันเป็นเกาะของอิตาลีไม่ใช่เหรอวะ เออ โอเค อือหือ ดูครับ มันแบบว่า พวกเดนมาร์กนี่มันกันหนักแน่นไม่แพ้โปแลนด์เลยเลยว่ะ เออ แบบมันสุดยอดจริงๆนะครับ อ่ะ เกมนี้ถ้าใครไม่รู้นะครับ ถ้าเราจะเล่นโหมด Conquest ให้ยึดประเทศหนึ่งได้เนี่ย คุณต้องทำลายสิ่งก่อสร้างของประเทศนั้นทั้งหมดนะครับ ต้องยึดเมือง ยึดสิ่งก่อสร้างทั้งหมดอ่ะ เออ ไม่งั้นมันจะถือว่าประเทศนั้นยังไม่แพ้นะครับ ไม่เหมือน Warcraft สี่นะ แค่ยึดแบบท่าเรือ ยึดเมืองอะไรทั้งหมดได้นี่ก็จบแล้วใช่ไหมอ่า ผมก็เลยบอกไงครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดของค่ายนี้ <laughs> ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะครับ เหมือนประเทศไทยเลยว่ะ เอ้ย แหม ประเทศไทยมันสุดๆจริงๆนะ โอเคนะครับ ปืนใหญ่เขาก็ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย เออ แบบไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดา เป็นไงฐานม้า ออโต โอ้โห เป็นไงครับ ถูกเผาไปดิ นี่ เป็นไง โอ้โห หกสิบครับ อืม ล่วง ล่วง ล่วงไป ล่วงไป อย่างงี้ โจมตีป้อมครับ อืม แบบว่าป้อมของพวกอิสลามนี่ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดจริงๆว่ะ ป้อมของพวกออตโตมัน นี่แน่ โอ้ โอ้โห ป้องกันอย่างแน่นน่ะ อืม เมื่อกี้ป้องกันแน่นเกิน เป็นไงครับ เข้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้านะครับ สุดยอด เอาล่ะ เราจะจัดการป้อมโปแลนด์ป้อมนี้ด้วยนะครับ ดูครับ ยิงเข้าไป โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ เข้าแค่หกเองอ่ะ โอเคนะครับ ผมว่าคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหาเจ้าหญิงโซเฟียกันต่อใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ